สนับสนุนโดย Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอลพี่กิ้งนะฮะเจอกับผมประมาณสัก7 โมงของวันเสาร์อาทิตย์ฮะวันนี้เนี่ยยังคงต้องอยู่กับเรื่องของการจากไปก่อนวัยอันควรจากไปแบบกระทันหัน ยังไม่ทันตั้งตัว ไม่คาดฝันว่าคนดังระดับนี้จะเสียชีวิตได้ง่าย ๆ แบบนี้ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจนะฮะเกิดขึ้นคือเกิดจริงๆเนี่ยคือพี่เอ๋ชนสวัสดิ์เกิดจริง ๆ คือจังหวัดบุรีรัมย์ปรากฏว่าก็เมื่อวานนี้นำร่างกลับมาถึงที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดสมุทรปราการครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมไปในครั้งนี้บอก
ไวจังเพื่อน
เกึ่มพอวันเนี้ยไปละ
เกิมเกิม
นายว่าลายนี้เป็นไงบ้าง
สงสัยจะเสียเที่ยวกับพี่ แค่กึ่มกึ่ม
กลิ่มกลิ่นก็ทำให้ตัดสินใจช้าลง กลิ่มกลิ่มก็ถึงตาย ดื่มไหมครับ
คงจะดีถ้าน้ำมันเครื่องของรถคู่ใจ ยึดเกาะกับเครื่องยนต์แน่นเหมือนแม่เหล็กเพื่อสร้างเกราะป้องกัน แต่จะเป็นไปได้เหรอ Castrol Magnatec ที่มีนวัตกรรม Dual Lock เทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะเข้ายึดเกาะเสมือนแม่เหล็ก และประสานตัวกัน เพื่อสร้างสนามพลังแห่งการปกป้องที่แข็งแกร่ง ช่วยปกป้องอย่างต่อเนื่องทันทีที่สตาร์ท Castrol Magnatec ปกป้องไม่มีหยุดทุกครั้งที่สตาร์ท พบกันที่ศูนย์บริการทั่วประเทศ
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ ต้องมีช่วงเวลาหอมหอมหอมกลมกล่อมเลือกเนสกาแฟ Rich Aroma
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
เฮ้ยหน้าโทรมมาก โห หน้า glow ไม่ไหว
โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้า ให้ดูมีชีวิตชีวา ผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
รถยุคใหม่แต่ติดฟิล์มแค่กันร้อนอาจไม่พอ ใหม่ลามิน่าดิจิตอล EVS ฟิล์มดิจิตอล boost กันร้อนกัน UV boost สัญญาณให้รถยุคใหม่ จากลามิน่า
งานเร่ง ช่างเท
ได้เวลาไบรท์ดื่มสกอตซุปไก่ ทั้งสูตร 100%และสูตรผสมถั่งเช่า มีไทโรซีน
อร่อย
ดื่มเลย
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยล์ทองแดง รับประกันสูงสุด 10 ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ 5 ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก Carrier ชีวิตก็เหมือนกาแฟ หอม สดชื่นกันบ้าง เลือกเนสกาแฟอเมริกาโน่
เช็ดไม่สะอาด เช็ดไม่แห้งหนูไม่ออก
นี่สกอตคลีนแคร์เหนือกว่าเดิม ซึมซับดียิ่งขึ้น แห้งสบายทันทีด้วย Liquid Lock
ซึมซับทันใจ แห้งสบายทันที
ไซส์พิเศษยาว ใช้นานกว่าสกอตคลีนแคร์ 3XL
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน B1 B6 และ B12 นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก S26 Go สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
S26 Go มี
Heavy Duty
ดีผมมียี่ห้ออื่นมาแนะนำทางนี้เลยครับพี่ครับ
พี่เขาหนักแน่นด้วยข้อดี เพราะ Heavy Duty Inverter กินไฟน้อย และคอยล์ทองแดงแท้ทน Mitsubishi Heavy Duty หนักแน่นด้วยข้อดีที่คุณไม่หนักใจ
คุณคะบอกเขาไปสิคะว่าเราเป็นอะไรกันอะ คนมันเร็ว
บีควิกมียางดีให้เลือกเยอะ รับประกันบาดบวมแตกเปลี่ยนฟรี 1 ปี แถมผ่อน 0%ทั้งร้าน นาน 10 เดือน
ถึง 30 เมษายนนี้
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ ลองการนิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น 30 เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน 3 วัน
แบบซองแค่ 39 บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
แหมประทัดเนี่ยโอ้โหควันสนั่นเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วสิ่งที่แปลกคุณเชื่อป่ะ
อะไรฮะ
เลขประทัดกับเลขธูปเลขเดียวกัน
เด๊ะ
เป๊ะเลยเดี๋ยวค่อยมาตามเรื่องนี้คุณผู้ชมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่าเมาแล้วซ่าไงเมาแล้วเก่งเมาแล้วกร่างครั้งนี้มีคุณลุงคนหนึ่งค่ะท่ามกลางความมืดเลยยืนเมาเอ้ยพอมีคนจอดรถเท่านั้นแหละเอาขวดเครื่องดื่มที่ตัวเองถือเนี่ยไปทุบหน้ารถเขาแล้วก็พยายามบอกลงมาเด้มีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรลงมาเด้สุดท้ายคนขับรถคันนี้เขาลงจริงๆนะคะ